สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งาน Crochet by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอชุดนี้ครูจะมาสอนถักเสื้อตัวนี้กันนะคะ เป็นเสื้อกล้ามนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้แขนกุดนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ครูได้นำดอกที่ได้สอนไปแล้วนะคะ ดอกตัวนี้ มาต่อเป็นเสื้อ เอ่อ ด้ายที่ใช้ก็จะเป็นด้าย summer เบอร์ยี่สิบ เข็มนะคะ เราจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เบอร์สอง สามทับศูนย์ สี่ทับศูนย์ นะคะ ตามถนัด อันนี้เริ่มใช้ได้ตั้งแต่เบอร์สองนะคะ เพราะว่ามี มีคนถามมาว่าถ้าเป็นด้าย summer เราใช้เข็มเบอร์ไหนจึงจะดี จริงๆแล้วอะนะคะ มันก็อยู่ที่ลาย ถ้าลายที่มันค่อนข้างที่จะละเอียดใช้โซ่เยอะๆอย่างเงี้ย เราใช้เบอร์สองก็ได้นะคะ แต่บางคนชอบแบบหลวมๆนะ ก็ใช้เบอร์สามทับศูนย์ ก็ใช้ได้นะคะ สำหรับดอกครูได้สอนไปในวิดีโอครั้งก่อนๆแล้วนะคะ ตอนนี้ครูจะมาสอนวิธีต่อดอกเพื่อที่จะทำเสื้อกัน เข็มที่ครูใช้ครูจะใช้เป็นเบอร์สองนะคะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดใช้เป็นเบอร์สามทับศูนย์ก็ได้ เราจะเริ่มที่การต่อดอกกันนะคะ วิธีต่อดอกเราจะใช้โซ่นะคะ ใช้วิธีต่อดอก เอ่อ โดยวิธีโซ่ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีมุมของมันอยู่แล้วนะคะ เริ่มต้นที่ทำโซ่ ที่มุมนี้เริ่มต้นที่โซ่สองนะคะ แล้วก็จับไอ้ตัวนี้มา แทงลงไป พันควักขึ้นมา พันควักออกไป โซ่สอง กลับมานี้ กลับมานี้เลย โซ่สอง กลับมานี้ โซ่สอง เราก็จะทำสลับไปสลับมาแบบนี้มันจะมีช่องๆให้เราลงอยู่แล้วนะคะ อ่าเราก็จะมาจบกันตรงนี้ นะคะ โซ่มันก็จะพอดีกันอยู่แล้ว จบด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดส้นด้ายได้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ โซ่มันก็จะพอดีกัน ขั้นตอนแรกของเสื้อตัวนี้นะคะให้เราต่อแบบนี้โดยวัดความยาวจากหน้าอกลงมาถึง สะโพกหรือลงมาถึงตรง หน้าท้องส่วนที่เราต้องการน่ะนะคะ ส่วนที่หนึ่งอย่างที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะให้วัดความยาวจากด้านหน้าอกตรงนี้นะคะลงมาถึงหน้าท้องหรือช่วงเอวหรือช่วงสะโพก อันนี้คือความยาวที่เราต้องการนะคะให้เราถักลงมาแบบนี้ ลักษณะงานที่เราทำนะคะเราจะต่อออกมาแบบนี้โดยใช้วิธีการเชื่อมด้วยโซ่ นะคะโดยให้เราวัด โดยความยาวนี้นะคะให้เราวัดรอบอกจริงของเรา แล้วบวกไปอีกสองนิ้ว นะคะสมมติว่ารอบอกจริงของเราเนี่ยสามสิบสี่เราก็บวกไปอีกสองนิ้วความยาวตรงนี้ก็จะต้องได้สามสิบหก เพราะถ้าเราถักโดยวิธีนี้เราจะไม่ได้เผื่อตรงนี้นะคะ เราจะไม่ได้เผื่อตรงนี้เราจะรวบตรงนี้ไปเลยฉะนั้นว่าเราก็จะต้องบวกไปอีกประมาณสองนิ้ว หลังจากที่เราต่ออย่างนี้แล้วนะคะก่อนที่เราจะต่อเป็นชิ้นๆให้เราเก็บด้วยวิธีโซ่ก่อนคือเราจะถักโซ่ล้อมนี้เลย นะคะเราจะถักโซ่อ้อมมาอย่างนี้เลย นะคะ เริ่มจากปลายนี้ เราจะถักโซ่ห้า เราจะถักวนอย่างนี้เลยนะคะ วนมาตรงนี้ ตรงนี้ หลังจากที่เราต่อดอกแล้วนะคะ เราก็จะทำโซ่ รอบเนี้ย วนรอบนี้รอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะต่อดอกโดยวิธีขึ้นโซ่ ต่อดอกโดยวิธีโซ่ เราจะเริ่มจากโซ่แถวแรกเนี่ยนะคะ เราจะเริ่มจากโซ่เจ็ด แล้วก็ลงนี้ แล้วก็โซ่ห้า เราก็จะถักโซ่ห้าวนมานะคะ เราก็จะถักโซ่ห้าวนมา แต่พอกลับเนี่ย พอกลับข้างหลัง พอเราจะกลับไปอีก แถวหนึ่งหันหลังกลับเนี่ย เราจะต้องโซ่เจ็ด เพราะถ้าโซ่ห้าเนี่ย มันจะทำให้ตรงนี้ช่องมันเล็กไปนะคะ อ่า เดี๋ยวเราถักวนมานี้ แล้วเดี๋ยว เราครูจะกลับหลังให้ดูอีกทีหนึ่ง นะคะ ถักวนมานะ ถักวนจากนี้มานี้นะคะ พอถึงตรงนี้ครูจะกลับ หลังวนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เราถักวนจนจะสุดแถวแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซ่ห้า แล้วก็ลงปกติตรงนี้ อ่า ทีนี้เราจะขึ้นต้นแถวใหม่แล้วก็ต้องโซ่เจ็ด นะคะ หันหลังกลับ แล้วก็ลงนี้ ก็จะได้แบบนี้ โซ่ห้านะคะ เราก็จะถักวนมาถึงตรงนี้อีก พอถึงตรงนี้เราก็โซ่เจ็ดหันหลังกลับ เอ่อ เราจะถักโซ่สี่แถว พอแถวที่ห้าเราจึงจะ เอ่อ เริ่มเชื่อมดอก นะคะ ถักไปสี่แถวนะ แล้วเดี๋ยวครูจะเชื่อมดอกให้ดูในแถวที่ห้า หลังจากที่เราถักโซ่ได้สี่แถวแล้วนะคะ เราก็จะมาเชื่อมดอกแบบนี้ เชื่อมโดยวิธีโซ่นะคะ อ่า เริ่มแรก เราก็ โซ่สอง หยิบตัวนี้ขึ้นมานะคะ มันจะมีมุมให้อยู่แล้ว แทงลงไป พันขึ้นมา โซ่สอง แล้วเราก็หันหลังกลับนะคะ หันหลังกลับเอาตัวนี้ ชิดๆกันเข้าไว้อย่างนี้นะคะ จะได้ง่ายๆ ทีนี้เราก็มาเชื่อมโซ่ปกติ โดยใช้โซ่สองนะคะ แทงลงมาตรงนี้ โซ่สองหันกลับมาข้างนี้ โซ่สองหันกลับมาข้างนี้ โซ่สอง เราจะทำสลับไปสลับมาแบบนี้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวครูให้ดู มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะ ถักต่อเชื่อมมาจนสุดนะคะ เราจะทำแบบนี้ เราจะทำแบบนี้อย่างที่ครูเล่าบอกเมื่อกี้นะคะพอเชื่อมปุ๊บลักษณะงานที่ได้มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ อืมก็จะเป็นอย่างนี้ เราเชื่อมจนได้ความยาวเป็นที่ต้องการความยาวเป็นที่ต้องการก็หมายถึงความยาวของรอบอกบวกไปอีกสองนิ้ว จริงๆแล้วตรงนี้นะคะที่เป็นโซ่เนี่ยไม่จำเป็นต้องสี่เป็นเท่าไหร่ก็ได้ นะคะแล้วแล้วแล้วแต่เราอยากจะ ได้ความกว้าง ขนาดไหนนะคะบางคนอาจจะชอบแบบ อดอกที่มันชิดๆกันหน่อยก็จะแค่โซ่สองก็ได้มันก็จะชิดกันเข้ามานะคะหรือบางคนอาจจะได้โปร่งๆหน่อยก็อาจจะเป็นโซ่ห้าโซ่หกก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าขอให้ความยาวอย่างที่ครูได้บอกไปแล้ว นะคะความยาวของรอบอกแล้วก็บวกขึ้นมาอีกสองนิ้ว นะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกที ตอนที่เราจะรวบ ทั้งสองข้างเข้าด้วยกันนะคะ เราจะรวบทั้งสองข้างเข้าด้วยกันด้วยวิธีโซ่เหมือนกันนะคะโดยตรงนี้เราจะถักโซ่ออกมาประมาณสี่แถวเหมือนเดิมนะคะเหมือนกันที่เราเชื่อมตัวนี้เพียงแต่ว่าด้านนี้จะเป็นโซ่อีกด้านหนึ่งไม่เป็นโซ่จะเป็นดอกนะคะเราก็จับรวบ นะคะ โดยเราก็จับเชื่อมโดยวิธีโซ่ ก็เริ่มต้นที่โซ่สองเหมือนกัน แล้วก็จับอีกข้างหนึ่งมาเชื่อมกันนะคะ ทำเหมือนกันเลย เราก็จะสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ งานที่ได้ออกมามันก็จะเป็นลักษณะนี้ จะเชื่อมสองข้างเข้าด้วยกัน เชื่อมจนสุดเลยนะคะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อเราเชื่อมสุดแถวแล้ว